รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อมรินทร์ทีวี
สวัสดีครับผมมิตรสุรมิตรครับ
สวัสดีครับผมกฤษดาหรือเรียกว่าหัวซ่าก็ได้ครับ
แล้วก็วันนี้เรามีแขกรับเชิญอีกท่านหนึ่งด้วยนะครับ
ครับ
คุณอูครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับอู่เมฆสิทธิ์ครับผม
สวัสดีครับ ครับและวันนี้ขับซ่า34ของเรานะครับ บอกแล้วว่าเป็นรายการทดสอบที่ชวนคุณลองนะครับ
ใช่
หาคุณลุยนะครับ
ถูกต้องครับ
แต่คราวนี้พวกคุณท้าเรามาครับบอกว่าให้อยากหาเอา Compact SUV หรือว่า B Segment SUV เนี่ยมาทดลองกันหน่อย
ครับ
นะครับว่ารถในกลุ่มในคลาสนี้เนี่ยที่มีการทยอยเปิดตัวกันมาอย่างต่อเนื่อง
ใช่
มีคันไหนน่าสนใจยังไง
ครับ
นะครับในวันนี้เราก็เลยได้คุณอูนะครับ
ครับ
มาช่วยในส่วนของ การคอมเมนต์แล้วก็ทดสอบใน station ที่เรามาใช้สนามทดสอบนะครับกันที่สนามโบนันซ่าสปีดเวย์ที่เขาใหญ่ครับ
อ่า ครับ
ถ้างั้นเรามาดูรายละเอียดแล้วก็ข้อมูลสเปคของรถที่นำมาทดสอบวันนี้กันก่อนเลยดีกว่าครับ
เรามาเริ่มกันที่ Ford EcoSport มาพร้อมเครื่องยนต์ Duratec 1.5 ลิตร ที่ให้พละกำลังสูงสุด 110 แรงม้า และแรงบิดสูงสุดที่ 142 นิวตันเมตร Ford EcoSport มีรูปลักษณ์ภายนอกดูแข็งแรงบึกบึน และมาพร้อมกับความมั่นใจ ไม่ว่าจะเป็นเส้นทางไหนก็พร้อมลุย มาที่คันต่อไปนั่นก็คือเจ้า Nissan Juke มาพร้อมเครื่องยนต์ HR16 1.6 ลิตร ที่ให้กำลังสูงสุด 116 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 154 นิวตันเมตร Nissan Juke ออกแบบรูปลักษณ์ภายนอกโฉบเฉี่ยว ดีไซน์ตามหลักอากาศพลศาสตร์ ช่วยทำให้ค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานต่ำ ที่ให้ความปราดเปรียวลู่ลม คล่องตัว ไฟหน้าโดดเด่นสะดุดตา ไฟหรี่พร้อมไฟเลี้ยวในตำแหน่งที่สูงดูทันสมัย และไฟท้ายทรงบูมเมอแรงที่เป็นเอกลักษณ์ของ Nissan Juke มาที่คันสุดท้ายนั่นก็คือ Honda HR-V ที่มาพร้อมเครื่องยนต์ iVTEC ขนาด 1.8 ลิตร ให้พละกำลังสูงสุด 141 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 172 นิวตันเมตร Honda HR-V ออกแบบภายนอกดูปราดเปรียว ด้วยเส้นสายดีไซน์โฉบเฉี่ยว ไฟหน้า LED ที่มาพร้อม Daytime Running Light และไฟท้ายแบบ LED Honda HR-V มาพร้อมหลังคา Panoramic Sunroof และระบบความปลอดภัยมากมาย Break หน้าห้ามพลาดพบกับการทดสอบ Lane Change ติดตามได้ใน Break หน้าครับ
Garmin by ESRI.
สนับสนุนโดย Chevrolet Captiva Sport Edition ใหม่ ขับซ่า34ขับซ่า34 สนับสนุนโดย Chevrolet Captiva Sport Edition ใหม่
Garmin by ESRI.
เอาละครับแล้วในตอนนี้มาเป็นรูปแบบของ Station Test ท่านี้อูเซตไว้ยังไงครับ
ก็ตรงนี้นะครับเราจะเซตไว้นะครับเป็นสถานการณ์แบบว่าเปลี่ยนเลนนะฮะด้วยความเร็วประมาณ 80 กิโลเมตรนะครับเพราะว่ารถลักษณะนี้เนี่ยเราคงไม่ได้ขับซิ่งอะไรมากมายนะครับคุณวิทย์คือเราจะเน้นเหมือนกับว่าการใช้งานจริงนะครับชีวิตประจำวันนั่นเองนะครับ
จำลองเหมือนกับว่าขับมาบนถนนธรรมดาแล้ว อาจจะต้องหักหลบหลีกฉุกเฉิน
ใช่ครับอย่างเช่นว่าถ้าเราก็คือความเร็ว 80 เนี่ยมันเหมือนกับว่าความเร็วบนทางหลวงเช่นโทเวย์ไฮเวย์อะไรอย่างงี้นะฮะก็คือว่าวิ่งมา 80 แล้วสมมุติว่าข้างหน้ามามีกระบะทำของตกหรือว่าขับไปเจอสิ่งกีดขวางอยู่ครับเราก็ต้องหักหลบกระทันหันโดยที่เราไม่มีโอกาสได้แตะ Break นะครับเราก็ได้ดูตัวพวงมาลัยของตัวรถแล้วก็อาการคงตัวนะครับคร่าวๆเบื้องต้นนั่นเอง
โอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราจะสลับกันแต่ละคนลองครบทุกคันก่อนแล้วก็ลองหมุนเวียนแล้วลงมาพูดคุยกัน
ดีครับ ก็เดี๋ยวเราจะวิ่งไปทางตรงนี้นะครับประมาณความเร็ว 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พื้นถนนจะ ขึ้นเขาเล็กน้อยนะฮะเราจะวิ่งไปที่ความเร็ว 80 ชั่วโมงนะครับเดี๋ยวมาลองดูกันครับ
เอาละครับถึงคิวของผมบ้างฮะเดี๋ยวคราวนี้ มาลองกันเลยครับ ครับมาต่อกันที่คันนี้ครับ HR-V ครับพร้อมรับไปเลยฮะ
มีเครื่อง 1,800
เอาละครับแล้วก็ถึงคิวของ Ford EcoSport
ความเร็วไป โอ้
ครับก็เราได้ลองกันจบไปแล้วสำหรับ session นี้
ครบถ้วนฮะ
ครับ เอาในฐานะ แรกก่อนในฐานะนักแข่ง
ครับ
ถ้าเกิดมองแล้วก็เปรียบเทียบใน feeling ของรถทั้ง 3 คันนี้ที่ตอบสนอง มองว่าคันไหนมีลักษณะของ feeling ที่ได้ handling กันไหมครับควบคุมที่
อ๋อดูจากอาการแล้วก็น่าจะสรุปได้นะครับว่าสรุปว่าคือจากน้อยไปมากใช่ไหมฮะในความชอบ
อ่า อ่าฮะ อ่า
ก็ถ้าดูจากหน้าตาตอนแรกเนี่ยจุ๊กเนี่ยสีแดงเนี่ยนะฮะรู้สึกว่าจะดูแบบว่าน่าจะขับได้ดีนะครับแต่ว่าพอเข้าจริงๆเนี่ยเบื้องต้นนะฮะเรื่องของพวงมาลัยนะครับ เหมือนจะแน่นคือความรู้สึกดีแต่พอเริ่มมีการเลี้ยวโค้งแล้วหักพวงมาลัยเยอะๆเนี่ยพวงมาลัยตอบสนองนะครับแต่ตัวรถตอบสนองช้ากว่า
สำหรับผมเนี่ย ในแง่ความรู้สึกบนทางตรงเนี่ย ช่วงเร่งมา เนี่ยคันนี้เสียงแบบมันสุดเลย
อ๋อ เสียงมาก่อนเลย
เสียงมาก่อนเลยฮะแต่พอขับแล้วก็เริ่มหักบังคับเลี้ยวเนี่ยผมกลับรู้สึกว่า อาการแล้วก็การตอบสนองของ Juke เนี่ยมีความล่าช้าอยู่ในตัวเองค่อนข้างเยอะ
อืมอืม
พอดึงไปแล้วปุ๊บ ช่วงโยนที่เยอะกับการคืนพวงมาลัยมันได้จังหวะการตอบสนองที่ช้ากว่าคนคุมอีกจังหวะหนึ่ง
อืม
แล้วก็บวกกับเมื่อเข้าเสร็จแล้วเนี่ย ลักษณะอาการของตัวรถที่ไม่มีระบบช่วยการทรงตัวทำให้รู้สึกว่าช่วงจังหวะการโยนออกไปแล้วการขับแล้วดึงพวงมาลัยคืนกลับเข้ามาสำหรับคนปกติแบบผมเนี่ยก็จะรู้สึกว่าโอ้โหถ้าเกิดเจออาการแบบนี้นะเมื่อกี้นี้วาบเลย
อืม <laughs> ก็คือว่าคือตัวรถก็ยังพอเอาอยู่แต่ต้องใช้ทักษะในการขับมากกว่า 2คันนี้นั่นเอง
ใช่ ใช่ ใช่ครับ ซึ่งถ้าเกิดมองคันที่รองลงมาเนี่ย
อืม
ตอนแรกก่อนที่จะเข้าเนี่ย ผมเอนมาทางนี้นะ
<laughs> จากหน้าตา
จากลักษณะของคู่นี้ที่ทั้งคู่มีระบบช่วยกันทรงตัว
ครับ
แต่ว่าพอขับมาแล้ว feeling น้ำหนักพวงมาลัยที่เบาลักษณะของช่วงล่างที่ดูซับแรงสะท้านดี
อืม
ไม่ถึงกับโยนน่ะเวลาขับบนถนน
ครับ
แต่พอมาหักเลี้ยวเข้าแบบนี้แล้วเนี่ยโอ้โหกลายเป็นว่าช่วงจังหวะน้ำหนักพวงมาลัยที่เบาครับ
ครับ
ดูเหมือนว่า เติมไปเบาๆแล้วคืนกลับเนี่ยมันจะกลับมาง่ายเพราะว่าก็มีระบบช่วยการทรงตัวช่วยควบคุมเสถียรภาพเหมือนกันแต่จังหวะที่จับแก้ช่วงการดึงท้ายเนี่ยทำให้
อืม
ลักษณะของตัวรถที่ค่อนข้างนิ่ม โยนค่อนข้างเยอะฮะ
ก็คือผมว่ามันก็เป็นข้อดีกับข้อเสียนะครับเพราะว่าตัวรถของ HR-V เนี่ยถ้าเทียบกับ2คันนี้จะมีขนาดค่อนข้างใหญ่กว่านะครับ
อืม
ถ้าในความเร็วสูงหรือ ถนนใหญ่ๆนะครับก็อาจจะนิ่งแต่ว่าถ้าเจอสถานการณ์แบบนี้นะครับก็รู้สึกตรงกันนะฮะคือ1น้ำหนักพวงมาลัยเนี่ยคือปกติแล้วถ้าผมขับรถแข่งเป็นคนขับรถเร็วเนี่ยชอบน้ำหนักพวงมาลัยมากนิดนึงแต่ HR-V เนี่ยรู้สึกว่ามันจะโหวงๆหน่อย นะครับเบาๆเหมือนเลี้ยวแล้วยังตัวรถยังไม่ตอบสนอง
อืม ครับ
คือจริงๆมันกำลังจะมาแต่มันมาช้ามันก็เลยทำให้การควบคุมเนี่ยมันจะอุ้ยอ้ายกว่านิดนึง
ฮะ อืม
แต่ก็ดีที่เขามีระบบช่วยรักษาเสถียรภาพของตัวรถเข้ามาช่วยไว้นะฮะ
ครับ คันโปรด
<laughs>
อย่างนี้ก็เอกฉันท์เลยฮะ
ก็เราจัดรถไว้แบบนี้ก็ น่าจะพอเห็นภาพนะครับก็ อันนี้เนี่ยคือค่อนข้างจะเกินความคาดหมายจริงๆนะฮะดูจากหน้าตาของเขาเนี่ย ก็อย่าคิดว่าเขาจะขับ ไม่ปลอดภัยนะครับคือด้วยสัญชาติรถของอเมริกันเนี่ยซื้อส่วนตัวผมเนี่ยก็ได้มีโอกาสใช้ชีวิตอยู่ที่อเมริกานะฮะได้ใช้รถอเมริกันมาเยอะ ก็จากที่เปรียบเทียบรถญี่ปุ่นรถอเมริกันแล้วก็รถยุโรปนะครับคือรถอเมริกันเนี่ยจะมีช่วงล่างกับ ตามตอบสนองพวงมาลัยเนี่ยค่อนข้างดีกว่ารถญี่ปุ่นเล็กน้อยในคลาสเดียวกันแต่ว่าก็จะด้อยกว่ารถยุโรปในความคิดของผมนะฮะก็วันนี้ได้มาลองจริงๆก็เห็นได้ชัดครับ
ผมว่าคันที่เก็บ อาการแล้วก็ความรู้สึกของพวงมาลัยได้นุ่มนวล ดูลักษณะควบคุมแล้วง่ายเนี่ยคือ HR-V
อืม
แต่พอมาอยู่ในสถานการณ์ฉุกเฉินแบบคุณอูบอกเลย พวงมาลัยเนี่ย เวลาขับทางปกติผมกลับรู้สึกว่าอาการบางอย่างเนี่ยก็ควรจะเก็บไว้บ้างนะ
<chuckles>
แรงสั่นสะท้านไม่ควรจะต้องมาถึงมือทั้งหมด
อ่า
แต่คันนี้มา
อืม
แต่กลับกันครับเวลาเข้าสถานการณ์ฉุกเฉินช่วงอาการของพวงมาลัยการหักควบคุมช่วงจังหวะการโยนตัวของตัวรถถึงแม้ว่าดูเหมือนจะมีน้ำหนักนะ
ใช่ฮะ
แต่ว่า body ที่กระทัดรัดแล้วก็พวงมาลัยที่ปรับเซตช่วงจังหวะของการตอบสนองของระบบช่วยควบคุมเสถียรภาพเนี่ย
ครับ
ถือว่าเด่นชัดเลย
เด่นครับ
เพราะว่าพยายามปรับแก้ไปในทิศทางที่ผู้ขับควบคุมพวงมาลัย
ครับ
ก็ทำให้ผู้ขับควบคุมง่ายแล้วก็ลักษณะอาการของตัวรถเวลาที่มีการโยนตัวเนี่ย มันเป็นในลักษณะการยุบแบบต่อเนื่องไม่ได้โยน
อืม
เพราะฉะนั้นก็ทำให้ ในสถานีเรื่องของการบังคับควบคุมเนี่ยเด่นครับสำหรับเจ้า EcoSport เนี่ย
การทดสอบของเรายังไม่หมดเท่านี้นะครับ สัปดาห์หน้ายังมีบททดสอบเต็มๆ ของเจ้า Honda HR-V แบบถึงใจกันเลยทีเดียว และพลาดไม่ได้กับการทดสอบอัตราเร่งของเจ้า 3 คันนี้ ใครจะอยู่หรือใครจะไป ติดตามได้ในรายการขับซ่า 34 ห้ามพลาดนะครับ Break หน้าขับซ่า 34 จะพาท่านผู้ชมไปพบกับเจ้า BMW F800 GS ที่กำลังเป็นที่น่าสนใจของใครหลายๆคน ช่วงหน้าห้ามพลาดนะครับ
กามิน by ESRI.
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขับซ่า 34 นะครับทางช่องอมรินทร์นะครับหลังจากที่ พบกับ โสรมิตรมาในเกือบทุกสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับในเรื่องของรถยนต์นะครับสัปดาห์นี้ก็มาถึงคิวของผมบ้างนะครับในแวดวงของมอเตอร์ไซค์นะครับ กระแสบิ๊กไบค์ที่กำลัง ตื่นตัวเต็มที่นะครับช่วงนี้ใครๆก็อยากที่จะเป็น เจ้าของบิ๊กไบค์อยากที่จะไปโลดแล่นบนถนนด้วยมอเตอร์ไซค์ขนาด ใหญ่ๆนะครับที่กำลังเหลือเฟือก็ต้องตามนั้นนะครับเขานิยมกันนะครับเราไม่อยากจะตกเทรนด์นะครับอีก มุมหนึ่งนะครับของบิ๊กไบค์ก็คือการท่องเที่ยวการเดินทาง ด้วยมอเตอร์ไซค์ที่ค่อนข้างจะใหญ่นิดนึงนะครับซึ่งพูดถึงในมุมนี้นะครับค่าย BM เนี่ยถือว่าเป็นขวัญใจแล้วก็ ยึดครองตลาดกลุ่มนี้ไว้ได้นะครับด้วยกลุ่มของรถ GS 1200 นะครับซึ่งเป็นเครื่องยนต์บ็อกเซอร์เราเคยนำเสนอท่านผู้ชมไปแล้วนะครับทางช่องอมรินทร์นี้เช่นกันนะครับ ก็เป็นรถที่เดินทางได้ไกลแล้วก็ขนสัมภาระไปได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ข้างหลังนี่มีอุปกรณ์มีกระเป๋าเสื้อผ้ามีอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับ อีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับอยากจะ touring เหมือนกันอยากจะใช้รถที่มีกำลังเหลือเฟือเหมือนกันแต่อยากจะไปบนเส้นทางที่ adventure ขึ้นมานิดนึง ตรงนี้ตรงกับวิสัยทัศน์ที่แหลมคมของค่าย BM นะครับ GS ย่อยลงมาจาก 1,200 มาเหลือ 800 พร้อมกับย้ายฐานการผลิตมาอยู่ในเมืองไทยนะครับเพื่อที่จะให้กลุ่มผู้ใช้เมืองไทยได้มีโอกาสเป็นเจ้าของกันง่ายขึ้นนะครับ และนั่นก็คือเจ้า GS 800 ที่อยากจะมาพาท่านผู้ชมได้รู้จักกันวันนี้นะครับ ครับพูดถึง BMW GS 800 นะครับก็คงหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่เราต้องเอามันไปเปรียบเทียบกับ GS 1200 รุ่นพี่ของเขานะครับ 800 จะต่างกับ 1,200 ตรงที่ ไม่ใช้เครื่องยนต์ที่เป็นบ็อกเซอร์มาใช้เครื่องยนต์ที่เป็น inline นะครับ2สูบเรียงแทนนะครับด้วยความจุใกล้ๆ 800 ซีซีซึ่งมีแรงม้าถึง 85 แรงม้านะครับแล้วก็มันสามารถทำความเร็วได้ เกือบ 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ จะเรียกว่าเป็น Enduro มันก็เหนือกว่า พวก Open Enduro ขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งนะครับทั้งเรื่องของกำลังทั้งเรื่องของน้ำหนักทั้งเรื่องของความคล่องตัวนะครับจะเรียกว่าเป็นรถ touring มันก็ไป ไม่ถึงชั้นของพวก GS 1200 เขาซึ่งตัวนี้ก็จะย่อมลงมาเพราะฉะนั้นก็น่าจะอยู่แถวๆกึ่งกลางนะครับเป็น Big Enduro หรือว่าเป็น touring ที่ soft ลงมาหน่อยหนึ่งนะครับแต่ถ้าเป็นเส้นทางที่ adventure หน่อยเส้นทางทุรกันดารตัวนี้น่าจะไปท่องเที่ยวได้ดีกว่า 1,200 นะครับ ครับผมสมรรถนะที่ ตัว GS 800 นะครับแตกต่างจากรถทัวริงทั่วไปนะครับก็คือระบบช่วงล่างซึ่ง เป็นแนวของ Enduro นะครับจากด้านหน้าที่เป็น Telescopic แบบ Upside Down นะครับซึ่งเหมือนกับ ที่ระบบรถ Enduro ทั่วไปใช้เช่นเดียวกับด้านหลังนะครับซึ่งตรงนี้แตกต่างจาก Paralever แล้วก็ Telelever ของตัว GS 1200 นะครับซึ่งทำให้มันสามารถที่จะลุยไปในทางทุรกันดารได้ดีกว่านะครับส่วนเรื่องของอุปกรณ์ทั่วๆไปเนี่ยจะถูกลดความหรูหราลงมาบ้างนะครับแต่ส่วนสำคัญอย่างเช่นระบบ Break ABS ระบบ traction control นะครับซึ่งจะควบคุมการลื่นไถลแล้วก็ควบคุมการล็อกล้อขณะ Break นะครับตรงนี้ BMW ยังมีให้อยู่นะครับ ครับหลังจากได้ทราบรายละเอียดกันไปคร่าวๆนะครับเดี๋ยวเรา จะรู้จัก เจ้า GS 800 คันนี้ให้ลึกซึ้งไปกว่านี้อีกขั้นหนึ่งนะครับเดี๋ยวไปลองขี่กันครับ
ช่วง Pop Machine สัปดาห์นี้เราก็มีกิจกรรมดีๆกับงาน All New Triton Day เปลี่ยนทุกความเชื่อ ร่วมสัมผัสประสบการณ์สุดพิเศษครั้งแรกของโลก กับนวัตกรรมเครื่องยนต์ m y w e Clean Diesel ภายในงานยังมีกิจกรรมให้ร่วมสนุกเพื่อแลกของรางวัลต่างๆ พิเศษสุดจองภายในงานรุ้นรางวัลเพิ่มเติมอีกมากมาย และที่ขาดไม่ได้ก็คือการทดลองขับเจ้า All New Mitsubishi Triton เพื่อให้รู้สมรรถนะต่างๆของตัวรถ และไฮไลท์ของงานนี้ก็คือ การพิสูจน์ความกล้าท้าขับขึ้นสะพานเท่าตึก 3 ชั้น ภายในงานยังมีกิจกรรมค้นหาคนสายพันธุ์แกร่ง แข่งลากรถ All New Triton พบกับงาน All New Triton Day เปลี่ยนทุกความเชื่อ ได้ในวันเสาร์อาทิตย์ที่ 14-15 กุมภาพันธ์นี้ ที่ศูนย์การค้า Central Festival จังหวัดเชียงใหม่ เจอกันได้ตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 2 ทุ่ม งานนี้ห้ามพลาดนะครับ เพราะจะได้พบกับติ๊กเจษฎาพรและคอนเสิร์ตจากป้างนครินทร์อีกด้วย ที่สำคัญงานนี้ฟรีตลอดงาน All New Mitsubishi Triton เปลี่ยนทุกความเชื่อ ปิดท้ายกันด้วยภาพกิจกรรมวันจับสลากแบ่งสายการแข่งขันงาน Pioneer Lady DJ Championship 2015 มาฝาก เตรียมไปมันส์กับพวกเธอได้ที่ Onyx ในวันที่ 15-16 กุมภาพันธ์นี้ ตั้งแต่บ่าย 2 โมงเย็นจนถึง 4 ทุ่ม ชอบใครเชียร์ใครก็ไปกันได้ห้ามพลาดนะครับ
ขับซ่า34